วันนี้เราไม่ได้อยู่ยุโรปนะคะ แต่เรากำลังเดินอยู่ที่เมืองมะละกาเมืองเล็กๆในมาเลเซียค่ะ ที่เต็มไปด้วยกลิ่นไอของประวัติศาสตร์กว่า หกร้อย ปี ตึกสีแดงเรียงราย เสียงผู้คนเบาๆ และถนนสายเก่าที่เหมือนพาเราย้อนเวลาเลยค่ะ แค่ก้าวแรกที่มาถึง ก็รู้เลยว่าเมืองนี้มีเรื่องเล่าให้เราเดินตามอีกเยอะเลยค่ะ และนี่ก็คือบันดัรายาเมลากาเบอร์สจารอเมืองประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต ถนนสายเดิน ผู้คนหน้าใหม่ รถที่วิ่งผ่านไปมาไม่หยุด แต่เรื่องราวในอดีตยังคงฝังอยู่ในทุกมุมของเมืองแห่งนี้ค่ะ ก็จะเป็นตึกสีแดงที่อยู่ตรงหน้านะคะ คือสัญลักษณ์ของมาลากาค่ะ สีแดงอิฐที่โดดเด่นท่ามกลางเมืองเก่าค่ะ และนี่ก็จะเป็นตึกสีแดงนะคะ และตรงนี้นะคะก็จะมีรถให้ผู้คนเช่านะคะ สามารถขับรถเที่ยวรอบเมืองรถแต่ละรถนะคะ ก็จะตกแต่งด้วยสีสันสดใส ใส่ตุ๊กตาดอกไม้เสียงเพลงเบาๆ น่ารักจนเผลอยิ้มตามเลยค่ะ เป็นอีกมุมเล็กๆนะคะ ที่ทำให้มะละกาดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีเลยค่ะทุกคน และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศของเมืองมะละกานะคะ และนี่ก็คือโบสถ์ของคริสเตียนนะคะ โบสถ์เก่าแก่ที่ตั้งอยู่ในใจกลางเมือง และสถาปัตยกรรมเรียบง่าย แต่สงบงามค่ะ เป็นอีกหนึ่งร่องรอยความศรัทธานะคะ ที่อยู่คู่กับมะละกามาอย่างยาวนาน ตึกสีขาวตรงหน้านี้นะคะ ให้ความรู้สึกเหมือนหลุดมาอยู่เมืองยุโรปเลยค่ะ ความเรียบหรูของอาคารตัดกับท้องฟ้าและถนนรอบๆ เดินผ่านแล้วเผลอคิดว่านี่อยู่ยุโรปจริงๆ หรือมะละกาในมุมที่สวยไม่แพ้กันเลยค่ะ เอ๊ะ ก็แอบสงสัยนะ ลำนั้นอ่ะคือเรือไททานิกหรือเปล่า นี่คือขนมของมะละกานะคะ แล้วก็ลูกชิ้นต่างๆ ที่หน้าตาคล้ายกับบ้านเราเลยค่ะ มีให้เลือกหลายอย่างเลย เดินไปกินไปเพลินดีค่ะ แกน้ำขวดนี้มันคลาสสิกมากๆเลย ค่ะทุกคนและนี่ก็จะเป็นโซนสุดท้ายในเมืองมาลากาเลยนะคะ ต่อไปเราก็ขอแวะไปละหมาดกันก่อนนะคะ ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเดินไปมัสยิดนะคะ ฝากทุกคนติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะคะ ทุกคนบ๊ายบาย